สวัสดีค่ะ นี่คืออาหารคนไม่สบายนะคะ แก๊สเชอร์รี่ โอ้โห ร้านนี้ใหญ่มากเลยเห็นไหมคะ ลูกใหญ่มากเลย เนี่ย ลูกสวยมาก ไปหาหมอแวะตลาดนะคะ ก็เลยได้มาค่ะ เดี๋ยวลองชิมให้ดูนะคะ เต็มไม่มีที่จะให้เลย เต็มปากเลยค่ะ โทษนะคะ ใหญ่มากเลย เอาเข้าปากเคี้ยวแทบจะไม่ได้ สุดยอดเลย สุดยอดความสวยงามของแก๊สนะคะ โอ้โหโอ้โห ได้สามลูกนี้อิ่มเลยนะคะ อือหือ ยั่วๆไม่ต้องทานข้าวค่ะ ทานยาแล้วกินผลไม้เลยค่ะ นี่เป็นอาหารมื้อเย็นเลยนะคะเนี่ยค่ะ พอไม่สบายเลยไม่อยากทานข้าวนะคะ อยากกินแต่ผลไม้เนี่ยโอ้โห ลูกนี้ใหญ่มากเลย เป็นหวัดนะคะ เป็นหวัด <coughs> ก็ได้ยามานะคะ ได้ยาพ่นมานะคะ ได้ยาพ่นมานะคะ ได้ยาพ่นมาพ่นเสลดนะคะจะเพื่อนๆดูนะ จะไม่เหมือนบ้านเรานะคะ ก็จะบ้านเราเนี่ยเหมือนกับว่าพอไม่สบายจะให้ยาแก้แพ้แก้อะไรมานะคะ แต่ที่นี่ต้องหาหมอที่แท้จริงเลยนะคะ ไม่ใช่ไปคลินิกนะคะ ที่นี่ก็โอ้โห เงินทั้งนั้นแหละค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ สุขภาพของเรานะคะ แต่ก็เราได้แก๊สแบบสดๆนะคะ สดมากเลย ได้สามลูกนี้เต็มปากเลยนะคะ โอ้โห จะจามนะคะ ถ้าจะจามแล้วก็จะปิดจมูกนะคะ แล้วก็มันก็จะหายนะคะ นี่ถ้ามันแก่อย่างนี้นะคะ มันจะเต่งตึงเต็มที่เลยนะคะ เนี่ย แสดงว่ามันนั่นเต็มที่แล้วเอาเข้าปากยั่วๆนะคะ อือ อร่อยมาก อันนี้ ยั่วๆนะคะ ไม่สบายแทนผลไม้แทนข้าวนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ย สดๆเลย กิโลหนึ่ง 10 เหรียญนะคะ กิโลละ 10 เหรียญนะคะ เมื่อครั้งก่อนเราซื้อไม่ถึง แต่มันก็อยู่ที่ผลนะคะ ผลใหญ่มันก็อีกราคาหนึ่งนะคะ สองลูกเนี่ย โอ้โห อย่าให้บอกเลยนะคะ ยั่วๆเลยนะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ กินไปสี่ห้าลูก เกือบอิ่มนะคะ ลูกเขาใหญ่มาก ลูกเขาใหญ่มากเลย ตอนเดี๋ยวเราก็จะเอาเข้าตู้เย็นนะคะ เข้าตู้เย็นแล้วมันก็จะกรอบกว่านี้อีกนะคะ นี่เราเอามาเสร็จแล้วก็เราเอามา เปิดน้ำใส่นะคะ เปิดน้ำใส่ล้างนะคะ แล้วเราก็เช็ดให้ผลแห้งเลยนะคะ ผลนี่แห้งเกลี้ยงเลยนะคะ แห้งมันไม่มีน้ำเลยนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ เก็บไว้ได้นานนะคะ แต่ไม่ได้นานหรอกค่ะ เดี๋ยวก็หมด ไม่แน่คืนนี้หมดค่ะ ไม่แน่คืนนี้หมดนะคะ เพราะว่า ใครๆก็ชอบ แต่เดี๋ยว คืนนี้ก็ จะเอาเข้าตู้เย็นให้เย็นจัดๆนะคะ แล้วค่อยทานนะคะ เนี่ยก็เป็นประมาณนี้นะคะ เนี่ย ลูกเขาใหญ่มากเลยนะ มัน ตอนแรกเราถามว่าทำไมเชอร์รี่ต้องมีแขวนไว้อย่างนี้ด้วย เขาบอกว่าเวลาทานแล้วมือเราจะได้ไม่เป็นสีม่วง อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ โอ้โห หล่นเลยนะ หล่นเลย หล่นเลย เดี๋ยวเก็บนะ เดี๋ยวพื้น เดี๋ยวพรมเป็นสีม่วงนะคะ เพราะว่า เชอร์รี่นี่สีสันเขาจะนั่นน่ะ ดูลิ้นก็ออกนะคะ เห็นไหมคะเนี่ย เดี๋ยวยั่วๆอีกลูกนะคะ ยั่วๆอีกลูก เต็มปากล้วนๆเลย อร่อยมาก ยั่วๆนะคะ ยั่วๆเพื่อน โอ้ ลิ้นปากเลย เห็นไหมคะ น่าทานมากเลย มาทานด้วยกันนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ เชอร์รี่น่าอร่อยมากเลยค่ะ ลูกโตๆนะคะ โล 10 เหรียญนะคะ ไม่ใช่โล 5 บาทนะคะ ลูกโตๆโล 10 เหรียญนะคะ ไม่ใช่เหมือนมะนาวบ้านเรานะคะ ลูกโตๆโล 5 บาทนะคะ ที่นี่ลูกโตๆโล 10 เหรียญนะคะ